นี่นะฮะตอนเราได้เครื่องเลื่อนหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์มาใหม่ๆอันดับแรกเปิดกล่องครับ อันดับแรกนะเปิดกล่องแล้วก็งัดตู้ท่อออกนะนี่คือตู้ท่อนะฮะเราต้องออกนะครับนะฮะตู้ท่อเนี่ยเราต้องออกก่อนใช้งานเราต้องออกเลยแล้วก็เอาทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็กล่องประกอบใส่เหมือนเดิม แบบนี้ ต่อไปนะฮะเราก็จะต้องใส่แผ่น ซับ น้ำมันหล่อโซ่นะครับเฉพาะหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์นะฮะต้องเอาแผ่นนี้ออกมาก่อน แผ่นซับน้ำมันหล่อโซ่นะฮะ มา นี่นะต้องเอาออกนะฮะแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ใส่ตรงนี้เข้าไปแล้วก็ใส่ เข้าไป ต่อไปก็ประกอบโซ่นะฮะ ประกอบโซ่ก็ร้อยจากข้างในเข้ามาก่อนนะครับ ประกอบโซ่ก่อนเลย โอเคประกอบโซ่เรียบร้อยใส่เข้าไปเลยนะ ต่อไป ใส่เบรกเข้าไป ต่อไป ใส่ตัว กันแบบนี้นะครับ อ่าทำไมข้างนอกเลย โอเคตั้งโซ่ให้พอดีมือนะ ล็อกโซ่โอเค ครั้งแรกของวันนะครับดึงโช้ค เปิดสวิตช์นะครับ ไล่อากาศก่อนนะครับนี่ผมสตาร์ทไปแล้วเนาะไล่อากาศเสียร้อยพอมันดังแก๊ก ดันโช้คเข้าเปิดสวิตช์เหมือนเดิมนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะวิธีการสตาร์ทเนาะ ดึงเขี้ยวขึ้นมาก่อน อย่างนี้ไม่ใช่ว่าดังปื๊ดปื๊ดปื๊ดนะฮะให้เขี้ยวมันเกาะจานไฟก่อนนะครับเห็นไหม